พบกับ Mercedes-Benz รุ่น S-Class นะครับ ในรุ่น เอส สามร้อย แอล BlueTEC Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดสุดประหยัดนะครับ แถมยังได้ฟังก์ชันแบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบ Full แอล ซี ดี เครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light Rear Seat Entertainment หรือว่าจะเป็นช่วงล่างแบบนุ่มนวล Air Suspension นั่นเองครับ ในราคาเป็นแค่ สอง ล้านกลางๆ เท่านั้นเองนะครับ พบกับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย แอล นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล BlueTEC Hybrid สุดประหยัดนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามาในตัวถัง ดับเบิลยู สองสองสอง ซึ่งยังถือว่าเป็นโมเดลปัจจุบันที่จำหน่ายป้ายแดงอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ผลิตในปีคศ สองพันสิบห้า และคันนี้นะครับมาในรุ่น Exclusive นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยครับว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยก็เป็นสีนะครับ สีภายนอกแบบสีดำดุดันนะครับ Obsidian Black นั่นเอง กระจังหน้าแบบทรงคลาสสิกของ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นดาวลอยนะครับผมพร้อมกระจังหน้าแบบซี่ ตัวนี้มันจะเป็นความหรูหราและความงดงามของตัวรถ เพิ่มเสริมความงดงามของตัวรถนั่นเองนะครับผม และไฟหน้าของเขายังมาพร้อมกับระบบ LED Intelligent Light System ของเขานั่นเองนะครับ สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยหรือปรับสูงต่ำตามสภาพถนนได้นั่นเอง ไล่มาที่ด้านข้างของเขานะครับ มาพร้อมกับลาย multi-spoke นะครับ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วด้วยกันนะครับ อันนี้เพื่อเสริมความเต็มของซุ้มล้อให้ตัวรถมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ไล่มาที่ด้านข้างของเขาไล่มาดูเลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับตัวหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า สีนี้เป็นรถสีดำนะครับ ตัวหลังคาแก้วอาจจะกลืนกับสีตัวรถไปนิดนึงนะครับ จะมองไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ มาพร้อมกับตัว Keyless Go นะครับ ตัวนี้นะครับประตูทั้ง สี่ บานของเรานะครับ สามารถเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจได้ด้วยนะครับ เรามาดูนะครับว่าตัว Long Wheelbase นะครับจะมีอะไรแตกต่างกันนะครับ ประตูด้านหลังนะครับจะมีขนาดความยาวมากกว่าตัวปกติถึงประมาณ สามสิบเซนติเมตรเพื่ออะไรครับผม ก็เพราะว่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับ ให้มีขนาดที่กว้างขวางและนั่งสบายมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายของเขานะครับโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ซึ่งถือว่ามาในรุ่นแรกๆของตัว Mercedes-Benz เลยนะครับ เป็นตัวนำร่องเลยนะครับว่าตัวไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยส่วนใหญ่เทคโนโลยีใหม่ๆก็จะใส่ถูกใส่มาอยู่ในตัว S-Class เป็นรุ่นแรกนั่นเอง และคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ สี่ สูบเทอร์โบนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า ยังไม่พอนะครับ ยังมีพลังมอเตอร์ไฟฟ้าอีก ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับทำให้รวมมาแล้ว พละกำลังคันนี้นะครับ มีแรงม้าถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับ และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับถ้าให้ถามว่ารถรุ่นไหนใน Mercedes-Benz นั่งสบายสุดก็ต้องบอกเลยครับว่า S-Class รุ่นนี้แหละครับผม นี่ครับตัวเบาะของเขาปรับสรีระมาให้กับไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่สามารถนั่งสบายได้ทุกพื้นที่ของการนั่งเลยนะครับ และคันนี้ภายในยังตกแต่งด้วยสี Silver Beige นะครับทำให้มองดูสว่างนะครับสบายตานะครับรถดูโปร่งโล่งเท่านั้นเองนะครับผม และคันนี้ฟังก์ชันเขาให้มาอย่างครบครัน ไล่กันดูเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้านะครับที่ปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับผมและยังมีการปรับ memory ของตัวเบาะได้ด้วย ต้องบอกเลยครับว่าหน้าจอของรุ่น S-Class รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆที่เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี แบบ Full ขนาดนี้นะครับพอรถตัวรถปี สองพันสิบห้า รถผ่านมา หก ปีแล้วนะครับ เทคโนโลยีเมื่อ หก ปีที่แล้วต้องเรียกว่าล้ำมากๆเลยนะครับผม หน้าจอของเขายังมีพร้อมกับตัวกล้องถอยนะครับผมแล้วก็มี Navigation ฟังก์ชันอย่างอื่นก็จะมีเครื่องเสียงที่เป็นแบบ Burmester นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Sun Protection Package นะครับก็คือม่านหลังคู่หลังไฟฟ้า แล้วก็ม่านที่ด้านหลังก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็นระบบถุงลมนะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำของตัวรถได้ด้วยนะครับและยังสามารถปรับความนุ่มความแข็งของช่วงล่างได้ด้วยนะครับว่าเราจะขับแบบไหนไม่ว่าจะเป็น comfort หรือสปอร์ตนั่นเองนี่เลยครับด้านหลังนะครับที่นั่งที่ถูกออกแบบมาให้อย่างเฉพาะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังให้นั่งสบายสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะของเขาสามารถปรับเอนได้ด้วยเห็นไหมครับ ยังสามารถปรับตัวเบาะด้านรองด้านด้านล่างเนี่ยยืดได้ด้วยหุบเข้าได้ด้วยเห็นไหมครับหน้าจอของเขาก็ยังสามารถเป็น Rear Seat Entertainment สองหน้าจอสามารถดูแยกกันได้เลยนะครับนี่ผมดูหนังอยู่อีกหน้าจออาจจะฟังวิทยุก็ได้แล้วก็ใช้หูฟังนะครับในการฟังเรียกได้ว่าแยกอิสระต่อกันและกันเลยตัวเบาะของเขานะครับก็ยังสามารถปรับอุณหภูมิตัวร้อนเย็นได้ด้วยเหมือนกันนะครับตัวร้อนนี่อาจจะไม่ใช้บ้านเราเท่าไหร่แต่ตัวเย็นเนี่ยสำคัญเลยตัวนี้ลองใช้ดูแล้วเนี่ยใช้ได้ดีจริงๆและตัวแอร์ของเขาก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ four zone นั่นเองนะครับสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้ด้วยที่สำคัญนะครับพิเศษสุดๆเลยก็คือตัวเบาะด้านซ้ายนะครับสามารถปรับเอนนอนได้เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ผู้โดยสารของห้องฝั่งนี้นะครับตัวเบาะข้างหน้าก็สามารถปรับดันขึ้นไปได้จนสุดเหมือนกันนะครับผมนี่คือเทคโนโลยีที่ใส่มาในรุ่น S-Class อย่างจัดเต็มนะครับและรถคันนี้นะครับตัวรถปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์เป็นแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลถือว่าน้อยมากๆนะครับกับราคาพิเศษสุดที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าคันนี้คุ้มสุดๆกันเลยนะครับกับออปชันที่คุณจะได้รับไปนะครับผม So I thought, so I thought, so I thought I needed. So I thought, so I thought, so I thought I needed. รับชมกันจนจบนะครับ เห็นไหมครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน ในราคาเป็นแค่ สอง ล้านกลางๆ กับยนตรกรรมที่คุณได้ครอบครองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ